ให้คืนเมือมาบ้านเฮา มาเบิ่งผู้เฒ่าเพิ่นคองท่าลูกหลาน มีโอกาสก็วางแหน่เด้อการงาน คิดฮอดคนคองทางอยู่บ่อนบ้านนาเฮา บ้านเฮากะส่ำบ้านเฮานี่ล่ะนา คุณค่าอยู่ดินอยู่หญ้าเป็นมูลมั่ง อีพ่ออีแม่เพิ่นพาเฮ็ดพาสร้าง เป็นหนทางทำมาหากินบ่อดตาย เพิ่นเว้าสู่ฟังว่าความหวังอยู่เมืองกรุง อยากมีอยากรุ่งให้เอาแฮงไปขาย มีอยู่มีกินแต่มันบ่ม่วนหัวใจ แข่งขันงานใหญ่ดิ้นรนแทบตายในแต่ละวัน ให้คืนเมือมาบ้านเฮา มาเบิ่งผู้เฒ่าเพิ่นคองท่าลูกหลาน มีโอกาสก็วางแหน่เด้อการงาน คิดฮอดผู้คองทางอยู่บ่อนบ้านนาเฮา มากินกับข้าวลวกผักกับป่นฝีมือแม่ ไปหว่านแหหาอยู่หากินกับ